เพราะชั้นนั้นใช่ไหม ถ้ามัน error เนี่ยมันจะขึ้นสีแดงเลย ไม่ว่าตัวใดตัวหนึ่งของระบบเนี่ยของชั้นนั้นๆน่ะนะมันจะขึ้นสีแดงก่อนเลย ถ้าอยู่อย่างนี้ก็คือไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
เวลาเปิดก็จุ๊บอย่างนี้ก็ได้ touch screen
อ๋อ
โอเค พอเปิดมา
มันสแกนนู่นอะไรกันนะสแกนหน้าอะไรกันนะ
จริงอ่ะเออมาเดี๋ยวนู่นก่อยหวานน้ำมือไอ้นี่ก้อนตีตั้ง
มาผมดูมัน
มันออกนอกเรื่องไงเหล่าไอ้นี่ดิ
เออ
หน้าจอ
ตีเจ็ดเลยว่ายังเลยว่าเจ้าด้วยเลยนี่
อันนี้ยังไม่เซ็ตเวลาแล้วเนี่ย
อ๋อ
ถ้าสมมติเราไปเขียน
ไม่ได้เลย ไม่ภาษาไทยไหนปะนี่เนาะ
มี
มีเป็นภาษาไทยเป็นภาษาไทย
จริงเหรอ
มีครับ
มี
เออเนี่ยทำภาษาไทยนะ
อันนั้นเล็งไว้นั่นมีไหม
เออ language
วันนี้เดี๋ยวนะ ต้องโซนเลขโซนมันจะไม่ตั้งเวลาเหรอเนี่ยออกแบงคอก
เดี๋ยวอยู่ซารัฐไม่วะเรา
วันนี้เบอร์หกนี่โวยออก
ตรงนั้นเลยพี่
16
โวยออก
16ก็
อันนี้16ใช่ไหมหวยออกด้วย
ตัวบ้วยอะไรมันเนี้ย
เดือน 12
ถูกแดก
ตัวเด็ก
2,000กี่แม่
เอ๊ะอันนี้กี่โมงนะครับเนี่ย
ไปแต่เลย
หนึ่งสองสามสี่
14:45ครับ
14 4 5
บ่ายโมง14:45ก็คือบ่ายสองนะ
ถ้าเป็น AM เหมือนเดิมไม่ได้ครับพี่
นี่เอ็มได้มั้ย
กูเล่ป่าตูนจัด
โอเคบ่าย 2:45เนาะโอเค
นี่ ภาษาไทยไม่ได้
ขอเป็น language นะพี่
ไม่ได้ครับ
เอาอันนี้ก็เอาภาษาอังกฤษหรอกเก่งภาษาอังกฤษหรอก
ไม่ ได้ไอ้
ว้า
ยะ
โอเค อันนี้ก็คือ Touch Controller ชื่อก็บอกแล้วว่าสัมผัสควบคุมโดยการสัมผัสเนาะ
เออนะพอได้อ่านมัน เออ
ตัวนี้พอเปิดหน้าจอแรกมันจะมีฟังก์ชันใช้งานอยู่3หน้าจอ ทางเข้าไปนะ Channel Control and R
โอ้เด็กแล้ว
มีปัญหาเลยวะเจ็บไหมไม่รู้ตัวไหนเลย
ใครทำอะไรเนี่ยตัวนี้
เออ
error
นี่
เหมือนหายไปแล้วสองตัวนี้หายไปไหนใครไป reset อะไรบ้าง
ไม่กับไม่มีใครกดเลย
เอาดู
ฮะ
ไม่มีใครกดเลยครับ
ไก่หวังยาเลยว่ะเดือน
อันนี้คือ
อันไหนยัน
error แต่ต้องดูว่า
ว่า
มาเดียวโอ้จอด
ไอ้ก็
เดี๋ยวเราไปดู ประวัติของมันได้นะ เราไปดูสิ
เต็ม
เมื่อกี้
ที่นี่
แต่โดน resolve ไปแล้วนะ ปัญหาคืออะไร communication error ระหว่าง touch แล้วก็ ignore อ๋อโอเค อาจจะการสื่อสารของตัวนี้มันหายไปแวบเดียว มันก็จับได้ แต่ถ้ามันกลับได้ก็เขียนว่า resolve
โอ้
นี่เราก็มาดูได้เห็นไหมปัญหาที่อยู่กลับมาแล้ว
มันกลับมาเร็ว
โอเค
6 6 2 8
ไปปั๊มไปนู่นอย่างเงี้ย
โอเค ทีนี้หน้าจอมันจะเข้าได้ 3 อันใช่ไหมอันแรกก็คือ
ลบหนึ่งร่าง
Control and Monitoring ชื่อก็บอกว่าควบคุมแล้วก็ เฝ้ามองเข้าไปปุ๊บ ถ้าผมดูตรงนี้ก็คือชั้นนี้มีแค่ 12 ตัว หมายถึงชั้นที่เรายืนกันอยู่นี่ครับ ก็ 12 ตัวก็คือตาม ลักษณะอย่างนี้ ผมยกตัวอย่างถ้าตรงนะ ตัวนี้เบอร์อะไรช่างดูให้ผมคน
หนึ่งครับ
01 01
01
จะไม่ตรง
อะไรนะ
01ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วใครตั้งชื่อนี้มา
จับจุ้งกับตัง จริงอะไรใช่ไหม ใครไม่ทำได้ดี
ช่างใช้รีโมทปิดรีโมทหนึ่งตัวปิดตัวนี้หน่อยครับตัวนั้นแล้วจะเราดูที่ว่าตัวนี้ตัวอะไร
ศูนย์ FCU 0102 ครับ
ลองปิดดูสิ
ไอ้ตุนาตุนโอก
ต
นั่นัน่ะ
วนี้
กี่หนึ่ง
แสดงว่ามันคือตัวนี้ผมเปิดดูสิ
ตึ๊บ
มา
โอเค
มึงดูเบื่อหมด
งั้นจริงๆตัวนี้ก็คือต้องเป็นชื่ออะไรนะครับ FCU 0 0อะไรนะ
01 ครับ
ส่วนหนึ่ง
FCU มันต้องเขียนคำว่า FCU 01จริงๆมันจะแก้ชื่อได้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะ
อืม
สมมุติเราจะแก้ตัวนี้ใช่ไหม
อืม
ก็เข้ามา วันนั้นผมสอนไปแล้วนะ
ไม่ผมลืมแล้วเลย
แต่นานแล้ว ก็เข้าไป
ผมมันเด็กใหม่
มัน
เดี๋ยวผมทวนอีกทีสมมติเข้าไป
จะเขา
setting นะแล้วก็ system setting เหมือนกับเล่นมือถือเลย
ยิงออก
setting edit zone ปั๊บเข้าไป ห้องอยู่นี้12ตัวปุ๊บเข้าไปกดนี้ into zone เมื่อกี้ตัวนี้ใช่ไหมครับ
มัน
สมมุติเราจะแก้ชื่อกดปุ๊บเราเลือกแล้วว่าจะแก้ตัวนี้ rename
รีเนม
ตั้งชื่ออะไรแล้วแต่ชอบเลยแต่จริงไม่ใช่แล้วแต่ชอบมันต้อง based on drawing ที่ผมบอกตั้งต้นไว้ก่อนที่ผมบอก
มันต้องให้ตรงกันไหม
แล้วก็แก้ให้เรียบร้อยสมมติแก้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็กดโอเค ชื่อนี้มันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราแก้เมื่อกี้นะความหมายคืออย่างนั้นแล้วก็กด save
มีเลยเดี๋ยวเราก็ไปเลย
อะไรจังนั้นจังก่อยเปลี่ยนให้ผมคนเลย
เราไป
แล้วก็พอมาหน้านี้มันก็ พอนะถ้าคิดอะไรไม่ออกกดรูปบ้านเมื่อกี้ที่ผมบอกพอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บไอตัวนี้มันก็จะคือจะเป็น
ส่วนหนึ่ง
ตัวที่
เราแก้ชื่อไป
มันสื่อความหมายแล้วว่าง่ายๆเนาะ
อืม
ประมาณนี้ วิธีการใช้งานตัวนี้ก็คือว่า ถ้าช่างจะเปิดตัวไหนก็ให้กดตัวนั้นให้เป็นสีทึบๆอย่างนี้เป็นการเลือกว่างั้นเถอะอันนี้คือไม่เลือกอันนี้คือเลือกแต่ยังไม่สั่งงานนะ สั่งงานแบบง่ายเลือกเสร็จสมมุติผมเลือกตัวนี้2ตัวนี้ เลือก2ตัวนี้ให้ทำอะไรถ้าแบบง่ายสุดก็คือโดยไม่คิดอะไรก็คือเลือกของนี้ก็เปิด
ปิดกับเปิด
เปิดปิดกับเปิดแบบง่ายๆแบบเบสิกแต่ถ้าให้ยากขึ้นมานิดนึงสมมุติผมจะปิด2ตัวนี้ ปิดก่อน ปิด เห็นไหมตัวเครื่องมันจะเป็นสีเทาๆไป ถ้าเปิดแบบยากนิดนึงก็คือกดนี้ เปิดแล้วก็กดไปที่ control พี่จะให้ทำอะไรก็คือกดเปิดโหมดอะไรโหมด cool Deselect temp อุณหภูมิที่ต้องการเท่าไหร่ก็กดไป มันก็ต่ำสุด18นะหรือ19อย่างเงี้ยก็โอเค
ยี่สิบ
fan speed เป็นอะไรhigh
มากเร่ง
แล้วก็ air direction ก็คือ by swing นะ vertical กับแนวตั้ง
อืม
พอทุกอย่างเซ็ตเรียบร้อยเสร็จ แล้วก็กด send ไป รีโมทคอนโทรลหมายถึง จริงๆมันยิงด้วยรีโมทได้นะ common ถ้ามีรีโมทตัวหนึ่งเราจะให้ยอมรับมันไหมบางคนบอกว่าเอ้ยไม่อยากให้ใครมากดก็ แล้วก็ปิดอย่างนี้ไปนึกออกไหม
ก็คือหมายถึงไอ้รีโมทตรงนี้ใช่ไหมครับ
ไม่
ไม่รีโมท
รีโมทยิง
หรือว่ารีโมทคน
กด
wireless remote wireless remote ใช่ใช่
โอเค
รีโมทก็ได้
ใช่ใช่ใช่
รีโมทไรด้าน
มาไม่เดี๋ยวก็ไม่อ้ายเหมือนกับซุง ลาบเองอร่อยว่าตัวไม่ดีโมด
นี่ก็ เข้าไปตี อ๋อ
อันนี้
ไม่
เราไม่ได้ติด motion อะไรพวกนี้เราไม่ได้เซตอะไร โอเคแล้ว
แล้ว
ก็หลังนั้นพอเรียบ
อันเนี้ยอะไรอ่ะอันเนี้ยฟิลเตอร์มันทำอะไร
คือ เหมือนอย่างนี้ครับ ทุกเครื่องของ indoor เนี่ย มันจะมีเหมือนเรามีรถ มันจะมีไส้กรอง ไส้กรองน้ำมันเครื่องเนี้ย พอครบ 800 ชั่วโมงปุ๊บมันจะโชว์ขึ้นมาแต่มันจะไม่ให้หยุดระบบ
อืม
มันแค่นับไปเฉยๆนึกออกไหมความหมายคือว่าถ้ามัน error ก็ไม่ reset ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้า reset ก็กด reset ตรงนี้แค่นั้นเอง ความหมายคือว่ามันแจ้งเตือน user ให้รู้ว่าเอ้ย
ฟิลเตอร์สกปรกงั้นนะ
คุณได้ 800 ชั่วโมงนะ คุณครบรอบที่ควรจะล้างแล้วว่างั้น
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ได้มีผลกระทั่ง
เลือดแม่มได้ล่างกันแล้ว
ทำให้เครื่องดับ
ล่างกันเอื้อ
แล้วไม่เอื้อเปื้อไปดอยโยโบงเป็น
500ว่าตัวกันแล้ว
ทีเดียว
โอเค แล้วก็หลังนั้นทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จก็กด send ไป อันนี้คือสั่งงานแบบมี detail ว่างั้นเถอะ เมื่อกี้สั่งงานรอบแรกคือแบบ on off เลยใช่ไหมอันนี้มีแบบมี
ครับผม
detail
เป็นช่างกันไว้เลยนะ
โอเค
อ่อนจังนี่
ไม่แล้วไอตัว S นี่มันคืออะไรลัก
อ๋อ
ชนิดนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ตัว S น่าจะมีใครเล่นธนัทเล่นหรือเปล่า ตั้งเนี่ยตั้งโหมดใช่ไหมเดี๋ยวผมลบไปกันเลยเดี๋ยว
อ๋อวันที่
เดี๋ยวผม
อ๋อมันยึดอ๋อ
ดูนี้ก่อนแล้วกัน เสร็จอันนี้คือเดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องนี้เดี๋ยวเอาออกก่อนแล้วกัน
เออ
มีคนมาเล่นไว้
เออก้อยมือตีอยากตีมือตี
ไอ้ยัน เลย
อ๋อมันจะเป็นวันอยู่แล้ว
โอเคเห็นไหมหายไปแล้ว คือความหมายคือว่าโอเคเรื่องอันนี้เรื่องแรกก็คือ Control และ Monitoring ได้แล้ว ต่อไป เราจะตั้งตารางการทำงานของมัน ทีนี้พอตั้งตารางทำงานเนี่ย
อืม
ถ้าสมมติมีหลายตัว ระบบจะบอกว่า อ๋อ คุณตั้ง 2 ตัวนะ มันจะเขียนตัว S คำว่าตัว S ก็คือนี่ไง schedule ภาษาอังกฤษอีก ตารางการทำงาน
มันแล้วไอ้ตัวนี้ทำอะไรครับ
อะไรนะครับ
SPI นี่คืออะไร
เราไม่ได้ใช้เขาเรียกอะไร มันเป็นเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งไงเราไม่ได้ใช้อันนี้ ไม่ได้ติดไว้ บาง motion
มันทำงานยอดเยี่ยมเหรอครับ
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออแล้วมันบางตัวมันมีติดอยู่ใช่ไหมคืออะไรอะ
มันมีนะ
น่าจะเป็น wall type
อ๋อมันบอกชนิด
บาง wall type บางตัวอาจจะมี motion อยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจต้องไปดู
อ๋อคือเหมือน
คือหมายถึงเซนถ้าเซตไว้เซนเซอร์คนเดินไปตรงไหนมันจะชี้ใบสวิงไปตรงนั้นอะไรเงี้ย
ดับเบิลเลยมั้ย
อ๋อ
อ๋อมี
ก็บางตัวอาจจะหลุดไปไม่ <laughs> ใช่หลุดหรอกก็คือบางตัวเขาสั่งเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยนะ
ก็คือตรวจรับการเคลื่อนไหวได้แบบ
ดับเบิลดับเบิลเลย
มีหลายตัวแหละ
นี้
โอเค
ถึงเยี่ยน
หน้าจอนี้ทุกท่านมีคำถามไหมครับ
มันทำอะไร
อย่างน้อยผมว่าหน้าจอนี้ต้องทำเป็น ก็คือเข้ามากดเปิดปิดได้
อ๋อได้ได้
เนาะแล้วก็ดูสถานะว่ามันเปิดอยู่นะ หรือปิดนะ
อ่าได้ได้ได้โอเค
โอเค ต่อไป schedule ก็คือตารางการทำงาน สมมุติผมยกตัวอย่างการตั้งนะnew test 1โอเค indoor ที่เราจะใช้สำหรับการตั้งตารางทำงาน สมมุติผมเลือก
โอ้ดูได้เดียว
ตัวนี้กับตัวนี้
อืม
เห็นไหมเลือกเสร็จแล้วก็เราก็บอกว่า
อืม
ถ้า select all มันจะดึงหมด
ดึงหมด
add เข้ามา 2 ตัว โอเค โปรแกรมที่เราตั้งคือ test 1 2ตัวที่เราเอามา ให้มันทำทุกวันไหม หรือว่ายกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็เอาออก วันพุธด้วยสมมติ
อืม
วันพุธไม่ใช้
อืม
ก็จันทร์อังคาร พฤหัสกับศุกร์ โอเค
อืม
ชื่อโปรแกรมจำนวน indoor ที่เลือก แล้วก็วันที่ให้ทำงาน ให้ทำอะไร เราก็ต้อง create event กำหนดเหตุการณ์ขึ้นมา เมื่อเวลาสมมุติ6โมงเช้า 6:00 AM ให้ indoor ตัว 2 ตัวเมื่อกี้เปิด โหมดอะไร โหมด cool อุณหภูมิที่เซตไว้ 18สมมติให้ 18 19 แล้วกัน19 อันนี้ไม่เกี่ยว มันใช้ common กันเนาะ แล้วก็รีโมท control สามารถยอมให้ทำงานไหมก็เราไม่ได้มีรีโมทก็เปิดไว้ก่อนก็ได้เผื่อใครมากด
อืม
ฝั่งนี้ไม่เกี่ยวไม่ใช้ในงาน กดโอเค ความหมายคือว่า โปรแกรมชื่อ test 1 indoor 2 ตัวเข้ามา แล้ววันทำวันจันทร์อังคารกับพฤหัสศุกร์ให้ทำอะไร 6 โมงเช้า ให้เปิดเครื่องที่อุณหภูมิ ที่โหมด cool อุณหภูมิ 19 องศา แล้วรีโมทสามารถใช้งานได้ โอเค หลังนั้นเปิด 6 โมงเสร็จ สมมุติผมให้ปิด 10 โมงก็สร้างเหตุการณ์ขึ้นมาใหม่ 10 โมง ให้ปิด พอปิดเราไม่ต้องกำหนดอะไร คือปิดเลยความหมายไม่ต้องไปกำหนดโหมดอะไรมัน ก็กดโอเค
มันมาเปิดไม่วันอื่นหลาเลยนะ
มันก็เป็นอีกวันลาเลย
แสดงว่าวิธีคิดก็คือว่า
มันก็เป็นอีกวันแล้วนะ
มันจะทำแบบนี้ทุกวันเลย 6 โมงเปิด 10 โมงปิด วันจันทร์อังคารพฤหัสกับศุกร์ทำอย่างนี้ไปตลอด ตลอดตลอดเวลาเลยความหมายคืออย่างนั้น เราก็กด save ไป พอเราเขียนเสร็จเนี่ย เราจะเขียนเก็บไว้ก่อนก็ได้ เขียนทิ้งไว้ ถ้าจะให้ทำก็กดให้มีเครื่องหมายสามเหลี่ยม แล้วสังเกตหน้าจอนี้มันจะขึ้นตัวที่เราเลือกไว้ เป็นเขียวๆ
นี่จะไม่ดับอ่ะ มันต้องปิดเร็วตีทิพ
ถึงวันที่
ไม่ถึงวันที่เราทำวันไหน
เปิดนี่
โอ้
เออ
วันไหนเลยนะ
วันนี้วันนัดมันเปิด
แต่มันไม่จะปิดตีทิพย์เหรอ
แต่ปิดตีทิปปื้อ
ตีทิปต่อยาวนู่นเลย
อย่างนี้ วิธีคิดอย่างนี้วิธีคิดอย่าง
ตีทิปเอเอ็ม
ตีทิปก่อนนี่
นี้ครับ มันจะ
โอ้จีจัง
ว่ากำไม่อะ
เป็นเวลาสมมุตินะ สมมุติว่าผมเขียนเมื่อกี้6โมงเปิดใช่ไหมครับ10โมงปิด
เออ
ตอนนี้มันกี่โมงครับบ่ายสองใช่ไหม
มัน
มันเลยจุดมาแล้ว
มันเลยเร็ว
ถ้าเลยจุดมันจะไม่คิดถอยไปทำอย่างนั้น
โอ้
ความหมายคือว่า
มันก็ไปนับเลย
เวลาเดินไปเรื่อยๆ ถ้าเราเขียนเหตุการณ์ไปหนึ่งอัน มันไปเจอเหตุการณ์อะไรมันทำ แล้วเวลามันก็เดินเรื่อยๆไป
อ๋อ
เจอเหตุการณ์อะไรทำ ความหมายคือว่าตอนนี้เราเซตว่าให้มันปิด10โมงใช่ไหมแต่เวลามันอยู่นี้แล้ว มันจะเจออีกครั้งเดียวต้อง
มานะเวลาออก
แล้วก็เอาออกเงี้ย
อ๋อ
อันนี้นี่
คือเราเขียนทิ้งไว้แต่ยังไม่ไปใช้ก็ได้เหมือนกัน
ในแต่เราลบเราลบ
ถ้าลบก็
ล็อกนั่นเรามีดี
มันก้าไปก็
ดีเลยเลยเลย
เลือกก่อนแล้วก็ delete
อ๋อแม่ตีตอนโมนี่ยุ่มนายพอก็กลับแต่ยากูบาดพอมากลับทำมาตึง
หายไปเลยปุ๊บ
ไม่โต
มัน
โอเค
ขึ้นได้เลย
<laughs> คืนก็กลับเดี๋ยวก็ไปได้ไปซ่อนที่อื่นลายใช่ไหม
เพราะว่าอาจารย์ครับก็ลืมหมดนี่
เออ
System Setting แล้วก็ไปที่ Trouble History คือปัญหาที่เคยเกิดขึ้นว่างั้นเถอะความหมายตรงนี้
นี่มาเช็คสถานการณ์
ที่ ที่เมื่อกี้ ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือมันมี2ตัวนี้ใช่ไหม
เมน
628
628มันคืออะไรช่างก็กดนี้ปุ๊บ Communication Error ระหว่าง Touch Controller แล้วก็ Indoor Outdoor Unit ก็คือคงที่เราเซตเมื่อกี้มันก็คงหายไปแป๊บนึงแล้วมันก็กลับมา
อืม
Status ก็คือมันโดนแก้ปัญหาไปแล้ว Resolve
จะลาดนะ จะลาด
โอเคประมาณนี้ครับ อย่างน้อยก็กดนี้ได้แล้ว
โอเค
โอเคก็ปิด
ไอตัวนี้ก็เหมือนกันทุกชั้นนะจ๊ะมา
ใช่ครับเหมือนกันทุกชั้น
เออเอาเตี้ยตัวนี้แล้ว
โอเคตัวนี้ โอเค
มันร้อยเลย
step แรกก่อนก็ดูฮาร์ดแวร์ก่อนหน้าตาเป็น โอเคมีไขควงไหมใช่ผมถอดให้ดูนิดนึง
ใส่กวง
ให้รู้จริงไปเลย โอเค
มาเลยตัวเต้าเป็ดมา
อย่างแต่ใกล้
ห่วงนะ
<laughs> หวังไม่ได้อย่างมันก็ไม่ขึ้น
เคยนอนวันเลย
ยกขึ้นจากหัวยาวเลยโอ้
ตอนนั้นเลย โอ้
อย่างแต่ใกล้
อุ้ย
โอเค
หายเลย
ช่างถือก่อน โอเคอันนี้ผมอธิบายอย่างนี้ก่อนจริงๆอะไรก็คือว่า มี terminal จ่ายไฟตรงนี้อันนึงเนาะมีอะแดปเตอร์นี่ก็เสียบปลั๊กแล้วก็จ่ายไฟไป ช่องนี้ช่างไม่ได้ใช้ประโยชน์มันเลยตอนนี้ความหมายก็คือจริงๆมันใช้งานได้
เคยด้วย
ผมยกตัวอย่างเช่น Digital Input นี่ก็คือเป็น Digital Output จริงๆเราสามารถเขียนโปรแกรมมันได้อย่างเช่น
ติดกว้าง
เรา tap ระบบนี้ขึ้นมาแล้วบอกว่า อย่างเอาของจริงที่ผมเคยใช้เลยก็คือเป็นงานโรงแรมเขาจะมีทีมช่างอยู่ใช่ไหมสมมุติระบบ Error เนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยบรรหารถ้าผมในระบบที่ดึงเข้ามาถ้ามี Error ตัวหนึ่งเนี่ยคุณช่วยส่งสัญญาณแล้วก็ทำเป็นไฟให้ผมอันนึงหน่อยได้ไหม ผมก็ไปเขียนโปรแกรมมาว่าถ้ามี Error หนึ่งตัวของที่ระบบที่ดึงเข้ามาในนี้ แล้วก็ เขาเรียกให้ได้ contact DO ออกมาอันนึงความหมายทางนี้ก็ต่อไฟ220เข้าตรงนี้ DO ของผมเนี่ยแล้วก็ออกไปเลี้ยง รีเลย์โอมรอนอะไรก็แล้วแต่ ที่ค่อยขับไฟมาหาหลอดไฟอันนึงความหมายผมก็ไปเขียนโปรแกรมว่าถ้ามี indoor หนึ่งตัวในระบบของทางนี้Error ก็ให้ contact นี้ NC แทนพอ NC ปุ๊บไฟก็ไปติด เขาก็นั่งมอนิเตอร์อยู่เขาก็จะรู้อ๋อ มีติดแล้วเขาจะรู้แล้วความหมายนี่หรอไหมอันนี้ผมยกตัวอย่างหรือ หรือบางโรงแรมในกรุงเทพเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามี alarm มี fire alarm เป็น DI เข้ามาหนึ่งช่องเงี้ยเขาจะบังคับให้ปิดแอร์ทั้งหมด เราก็จะเอาถ้ามีDI ของ fire alarm ขึ้นมาแจ้งว่ามีไฟไหม้ปุ๊บเนี่ยให้ปิดแอร์ทั้งหมด เราก็ทำได้อย่างนั้น แต่ที่เนี่ยไม่ได้ใช้ประโยชน์ของตัวนี้เลยความหมายคืออย่างนั้น
มันจ่ายเนี่ยแต่ทำไม่โต้
เนาะ อนาคตก็คือให้เรารู้ว่าเรามี DI กับ DO อยู่ สามารถใช้งานพวกนี้ได้นะฮะ ประมาณนี้
ที่นี่เราดึงจากคอมเบื่อ
โอเคเดี๋ยวผมอธิบายภาพรวมๆก่อนนะฮาร์ดแวร์ก่อน
แบบนี้ เออได้
ส่วนอันนี้ก็คือเป็น DI DO ก็อย่างที่ผมบอกเราสามารถเขียนควบคุม ถ้า DI มาอย่างนี้ DO เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะได้ โดยใช้ความสัมพันธ์ของเครื่องปรับอากาศเรา หรืออย่างเช่น ผมเคยมีงานของ AIS ที่ผมทำล่าสุดเนี่ยเขามีในห้องเซิร์ฟเวอร์มีอยู่ 2 ตัว ถ้ามันเปิด alarm ปุ๊บเนี่ยให้ผลักให้ตัวทำอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยนะก็ใช้ DI DO เนี่ยมาเล่นนึกออกไหมก็ตัวนึงดับตัวนึงเปิดอะไรเงี้ยนะก็ใช้โปรแกรมนี้เขียน ต่อไปไอช่องตรงนี้ มันมี 5 ช่องตั้งแต่ Channel 0 ถึง Channel 0 ถึงอะไร 1 2 3 4 5อ่ะ Channel 0 ถึง 4 ก็คือมี 5 Channel 1 Channel จะต่อได้ 16 ระบบ มี 5 Channel ก็ 16 คูณ 5 ก็ 8 85 ระบบ งานของเราเนี่ยมีไม่ถึง 30 35เงี้ยจริงๆ มันต่อได้ถึง 85 ระบบ แต่ว่าภายใต้ข้อจำกัดว่า 256 ตัว indoor เท่านั้น ความหมายคืออย่างนั้น เราก็แบ่งมา อย่างเลข 6เนี่ยก็คือว่าเขาจะเอาระบบ connection ของชั้น 6 เข้ามาทางเส้นนี้เส้นเดียว เวลาต่อเมื่อกี้ R1 R2 ที่ผมบอกก็มาต่อช่องนี้ อันนี้ก็เป็น
อ่า
ห้า
ไม่แน่ใจแล้วทีนี้5หรือ
อันนี้ห้าหก
5 นะ
อ่า
เจ็ด
ตามดูตามตัวเลข
อืมฮะ
แล้วก็ หก
อืม
ตัวนี้ต่อ 5 6 7 9
ห้าหกเจ็ดเก้า
ครับ
อันเนี้ย
อ่าหกเจ็ด
อันนี้
แปดแปด
8 ใช่ไหมครับ ก็คืออีกตัวหนึ่งที่พระเอกเข้าไปไหนแล้วเมื่อกี้
กว่าไปไหนเนี่ย
เนี่ย
เดินดู
นู่น
นึกว่าจะมาติดให้หายไปเลย
เออไปไหนยิง
ผม
ไม่มีกล่องแล้วน่าจะเข้ากล่อง
ไม่นั่งครับเฮ้ย
ติดเอง
กินไม่เป็น
โอ้ติดติดได้
ถ้าใคร มีหัวชาร์จซัมซุงมั่งไม่รู้หัวชาร์จผมยืมอยู่รถผมเสียแบตหมดเลย
ว่าจ้า เนี่ยตัวจาเลเตอร์สำดุงนี่เทียบ ผมไม่ได้
ใช้ไม่ใช้เลยเหมือนซัมซุง
โอเค ก็สิ่งที่ผมอธิบายไปก็คือว่าช่างจะได้เข้าใจว่า อ๋อ เรามี output input ตรงนี้ ซึ่งสามารถแอปพลิเคชัน มันก็มีหลายแบบนะที่ผมเคยทำเนี่ยก็คือ อย่างบางคนบอกว่า ถ้าเปิดห้องหมอ1 2 3 4ห้องผ่าตัดต้องเปิดตามอะไรเงี้ยมันก็เขียน control อย่างนี้ได้ความหมายคืออย่างนั้นนะหรือว่าบอกว่าถ้าแอร์ชั้นหนึ่ง
อืม
ติดขึ้นมาหมดมี lamp ให้ผมอันนึงเงี้ยเขาก็จะทำเป็นมากี่อันให้ดูตรงนี้ครับ โอ้โหโชคดีนะยังติดอยู่น่าจะมีกระดาษอะไรสักอัน
อย่าไปได้หนูรับ
ชั้น5มี57ตัวชั้น6มี62ตัวชั้น7มี52ตัวชั้น8มี51ชั้น9มี49รวมทั้งหมด271ของตัวนี้ ดึงมาหมดเลยก็คือ5 6 7 8ยกเว้นชั้น8ชั้น8ก็คือเส้นนี้จะไปเข้าตัวนู้น นึกออกไหม ถ้าตัวนี้ดึงชั้นไหนบ้างครับ
กินเหรอ
G 1 2 3 4อันนี้ลายมือผมเองนะ
นี่หนึ่งสอง
ก็เข้ามาตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเข้าตามชั้นนี้อันนี้ก็คือเข้าตามชั้นนี้แล้วก็อันนี้อีกตัวหนึ่งซึ่งวางอยู่ตรงนี้ ผมเซตไว้แล้วแค่เอามาติดยึดให้สวยๆแล้วก็เสียบปลั๊ก
อื
ประมาณนี้
ม
โอเค
อืมนี่เอง
ทีนี้ ทุกท่านก็จะเข้าใจแล้วว่าไอ้ตัวนี้ดึงของชั้นไหน อันนี้ดึงจากชั้น5 6 7 9อันนี้ดึง G 1 2 3อะไรนะครับ
สี่ครับ
4แล้วก็อันนี้อีกตัวหนึ่งดึงชั้น
อืมอืม
อือฮึ
8โอเคต่อไปวิธีการ connect เดี๋ยวผม connect ให้ดู
ดูตัวซับเม็ดเบ็ดเร็วเดี๋ยว
โอ้ลืมเอานั้นมาอีก
อะไร